กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมท็อป Trlive นะฮะวันนี้ก็อยู่กับคุณ Golf นะผมหัวกิลของกิลเลิฟแคทนะฮะกับคลาสอาชีพของ Crusader นะครับผมอ่ะสวัสดีคุณ Golf ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณท็อปครับ แล้วก็สวัสดี FC ช่อง Trlive ทุกคนด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้นะครับผมคุณ Golf นะฮะ เป็นหัวกิลของกิลเลิฟแคทนะครับผมใครสนใจ ที่จะเข้ากิลเนี่ยก็ติดต่อคุณ Golf มาได้นะครับผมตอนนี้คุณ Golf ก็ประกาศรับคนอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รับเรื่อยๆเลยครับ ทุกอาชีพ
โอเค
ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
โอเคครับก็มี Discord กิลมีกลุ่มอะไรให้พร้อมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับคลาสอาชีพของ Crusader นะครับผม ผมสอบถามนะครับผม คลาสอาชีพของ Crusader เนี่ยไม่ทราบว่าคุณ Golf ทำของในการลงเนสเนี่ยประมาณไหนบ้างครับ
ก็สำหรับของก็เนี่ยครับ เป็น สีแดงทั้ง7ชิ้นเลยครับ
อืมครับผม
7 ชิ้น แล้วก็ มีประดับ ในส่วนของประดับก็จะเป็น นี่ครับ ประดับสีแดง4 ชิ้นครับ
โอเค ครับผมแล้ว suffix เป็นยังไงบ้างครับ
suffix ก็ ชุด5ชิ้นนะครับ หัวผมจะ suffix เป็น INT ครับ
ครับ
แล้วก็เสื้อเป็น INT เหมือนกันครับ
ครับ
กางเกงก็ INT ครับ
ครับผม
ส่วนมือนี่จะเป็นวิวครับผม
ครับ
suffix เป็นวิว
ครับ
แล้วก็เท้าเป็น Iron Ball ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ส่วนของอาวุธหลักรอง หลักผมจะเป็น light ครับ
ครับ
suffix เป็น light แล้วก็ อาวุธรองจะแปลกนิดนึงเป็น magic ครับ <laughs> เป็น
ครับผม
magic ครับ ใช่ครับ suffix ก็จะประมาณนี้ครับ
โอเคอันนี้ถามนิดนึงได้ไหมครับผมการ suffix อาวุธรองเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วเราจะต้องเลือก suffix เป็นแบบไหนบ้างครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ magic
อาวุธรอง ส่วนมากก็จะเป็น Treant ครับ ถ้าอาวุธหลักเป็น light เราก็จะเป็น Treant ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็เจาะเวท แต่สาเหตุที่ผม suffix เป็น magic นี่ก็เพราะว่า ผมเน้นไปที่ตี้8ครับ เพราะว่าในตี้ของผมอะตี้มังกรของผมจะมีคนทำ
อืม
light Treant ทั้งสองคนแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ทำ light Treant ทั้งสองคนก็คือ Treant เขาเจาะเยอะแล้ว แล้วก็มีคนทำ suffix เป็น INT คู่แล้ว ผมก็เลยทำเป็น
อ๋อ
magic ดีกว่าเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเคก็ถ้าหมายถึงในกรณีที่แบบว่าไปลงคนเดียวหรือว่าตี้สี่ก็สามารถเลือกเป็นเต็นท์ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น Treant ก็จะ safe ที่สุดครับ แต่ว่า ตามสไตล์ผมก็จะเป็น magic เน้นตี 8เลยครับ
อ๋อ
ถ้าจะเอาแบบว่า all around ก็คือเป็น Treant จะโอเคกว่าครับ
อ๋อโอเคได้ครับก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
แล้วชุดเนี่ย
ใช่
option เป็นยังไงบ้างครับผมชุดกับอาวุธแล้วก็ประดับ
ออฟชุด 5 ชิ้นก็จะเป็น Strength Int แล้วก็ HP ทั้ง 5 ชิ้นเลยครับ
ครับผม
Strength Int HP 5 ชิ้น แล้วก็อาวุธหลักรองก็จะเป็น PM Strength Int แล้วก็ Light ครับผม
อืม
ใช่ครับ
ครับผมแล้ว
รวมถึงประดับด้วยครับ
ประดับด้วย
ประดับด้วยสร้อยคอกับต่างหูก็เป็น Strength Int HP เหมือนกัน ใช่ครับ
อืม ตาม status หลักของ Paladin เนาะ ของ Crusader ขออภัยครับ
ใช่ครับ Strength ใช่ของ Crusader ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เพจ skill ครับผมเพจ skill คุณก๊อฟใส่เป็นเพจ skill อะไรบ้างครับ
ในส่วนเพจ skill อันแรกผมจะใส่เป็น Holy Relic ก็คือ skill เรียกว่าไฮไลท์ของ Crusader เลยครับ ปักเสาครับ
ครับผม
แล้วก็ skill ที่ 2 เป็น Charge Bolt ครับ
ครับผม
ต่อมาเป็น Electric Smite ครับผม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็น Divine Avatar เป็นเพิ่มระยะเวลา buff ครับผม
อืมโอเคครับแล้วเพจหลักคุณก๊อฟใส่เป็นอะไรบ้างครับติดออฟอะไรบ้าง
ใช่ครับ
พวกเพจหลัก
เพจหลัก
ใช่ครับ เพจ status ใช่
เดี๋ยวเอาสามแถวล่างก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
อันนี้จะเป็น Final ติด Strength ครับ
ครับผม
Final ติด Strength แล้วก็เป็นเพจขยะติด Strength เหมือนกันครับ
ครับ
ต่อมาจะเป็น MP ติด cri ครับ
ครับ
เนื่องจากว่า Crusader เนี่ยเรามีกด buff แสงก็มันจะใช้ mana เยอะมาก ผมก็เลยเลือกใส่เป็น MP ครับ
อ๋อ
ใช่
โอเคครับ
ทีนี้ไล่จากฝั่งซ้ายมา อันนี้จะเป็น AGI ติด INT ครับ
ครับ
แล้วก็ cri ติด INT ครับ
ครับ
เป็นเพจ50อันนี้เป็น VIT ติด INT ครับ
ครับ
แล้วก็เลือดติด cri
ครับ
แล้วก็ M Attack ติด Strength ครับ
ครับ
P Attack ติด INT
ครับ
แล้วก็ INT ติด cri แล้วก็สุดท้ายเป็น Strength ติด cri ครับผม
อืมประมาณนี้ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง
นะครับ
Strength กับ Int ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า อืม
ก็เราจะต้อง balance ทั้ง Strength กับ INT ให้มันเท่าๆกันนะครับ ถ้าเห็นจากภาพรวมก็จะเนี่ย Strength กับ INT ประมาณนี้ให้ balance กันสำหรับ
อืม
Crusader ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็คือผมแอบเห็นก็คือใส่ทั้ง Magic Attack แล้วก็ไอ้ Attack Power ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ครับก็คือต้องใช้ทั้งสอง status เนาะ
ใช่ครับ ต้องใช้ทั้งสอง status เลยครับ
โอเคครับแล้วมาถึงของส่วน rune ครับผม rune นี่คุณก๊อฟใส่เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้มีระบบ rune เข้ามา
Rune Rune โจมตีนะครับ ทั้งสองอย่างผมจะใส่เป็น PM แล้วก็ Strength Int ทั้งสองอันเลยครับ
อืม ก็คือ balance
PM Strength Int ทั้งสองอัน
ครับผม
ใช่ครับก็คือ balance แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันสุดกว่านี้ผมแนะนำเป็นสอง stat ทั้งสองอันก็คือ Strength คู่ Int คู่ทั้งสองอันเลยครับ
อืม
ใช่ครับ Strength คู่ Int คู่ทั้งสองกันทั้งสองอัน เพราะว่าCrusader เวลาเรากด skill 50ของ Crusader ครับ Just Power ครับ
ครับ ครับ
มันจะเอา stat ไปเพิ่มเป็น damage ซึ่งผมลอง test มาละ เราใส่เป็น stat หลักดีกว่า มันจะได้เยอะกว่าใส่ P กับ M Attack ครับ
อ๋อ
ใช่
โอเค
แต่ใช่ครับ แต่ตอนเนี้ยคือ <laughs> ผมหามาใส่ไม่ได้เพราะมันไม่มีในตลาดเลยก็เลยต้องใส่เป็น PM Strength Int ไปก่อนครับ
อ๋อหายากเลยใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวส่วนนี้จะอธิบายอีกทีตอนเรื่อง skill แล้วกันครับโอเคครับ
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้ส่วน rune ป้องกันก็ปกติเลยใช่ไหมครับเลือด def M def
ใช่ครับ ใช่ครับเลือดอันนี้ผมใส่เป็น mana recov เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ mana เยอะผมก็เลยเอา
อ๋อใช่
mana recov มาใส่ก่อนใช่ครับ
อ๋อติดไว้นิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับในส่วนของเลือดจะไม่ค่อย คลาส Pala มันถึกอยู่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลือดก็เลยไม่ได้เอาเลือดใส่ครับประมาณ
อ๋อโอเคประมาณนี้
เป็น Def
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ build skill ครับผม build skill เริ่มตั้งแต่คลาส Cleric เลยครับผมคุณก๊อฟอัพเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับสำหรับ class skill build สำหรับคลาสแรก Cleric เนาะ
ครับ
เราก็ เอา skill หลักๆแล้วกันครับ skill พวก สไลด์อะไรพวกนี้เราอัพกันอยู่แล้ว
ฮะ
ในต้องเรียกว่าไฮไลท์หลักๆของ class Cleric จะเป็นโบครับเป็น skill ทำ
ครับ
damage หลักๆใน skill ของ class Cleric ผมอัพมา17เลยครับก็คือเต็มใช่ครับ
โอเค ครับผม
แล้วก็ บล็อกผมอัพ8ใช่ครับบล็อกอัพ8แล้วก็ heal อัพ8ในส่วนของskill
อืม
เนี่ยครับ skill ลด physical damage ที่เราได้รับ
ครับ
ก็คือเราจะโดนตีกายภาพ เบาลง 8% อันนี้สำคัญครับต้องอัพใช่ครับ
อืม อัดเต็มไปเลยครับ
แล้วก็เลือด ก็เต็ม
ครับผม
ใช่ครับเลือดก็เต็มแล้วก็ mana recov เต็มครับเนื่องจาก Pala เราใช้ mana เยอะมากก็เลยจำเป็นต้องอัพเต็มครับ mana recov
อืม อันนี้ผมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึง
ก็ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
บล็อกเนี่ยทำไมบางคนอัพไม่เท่ากันนะครับบางคนอัพ3บางคนอัพ8อะไรอย่างนี้มันมีเงื่อนไขการใช้ไหมครับ
สาเหตุที่บางคนอัพได้3เพราะว่าเขาไปอัพ skill Lightning Strike skill นี้ครับเขาไปลง skill นี้
อ๋อโอเค อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยเอามาอัพบล็อกแทนใช่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ Paladin ครับผม
โอเคครับ Paladin ก็ เริ่มตั้งแต่ ฝั่งซ้ายเนาะ เสาผมอัพเต็มเลยครับ เสา แล้วก็ Sacred Hammering ก็คือ skill buff ตีธรรมดาของ Paladin ก็อัพ8ครับ
อ่า ครับ
ใช่ แล้วก็ Lightning Zap ก็อัพเต็มครับ
ครับ
Smite ก็อัพเต็มเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ Provoke อัพเต็มครับ เผื่อว่า เราต้องได้โวกมอนอะไรช่วยเพื่อนก็อัพเต็มไว้ก่อนครับ
อืมโอเคครับ
ใช่ครับ แล้วก็ Armor Break เต็มครับ
ครับ
ส่วน Shield Charge นี่อัพไปแค่หนึ่งก็พอแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ skill ทำ damage เป็น skill ที่เอาไว้ สร้างพื้นที่เล่นให้ตัวเองลด damage ที่ได้รับอะไรอย่างนี้ก็เอาไปแค่หนึ่งพอแล้วครับ
อ๋อ เอาไว้หลบเอาไว้ลด
ใช่
damage อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ส่วน ulti เราอัพมาทั้งสองฝั่งเลยครับ
ครับผม ทำไมถึงอัพทั้งสองฝั่งครับ
ใช่ครับ สาเหตุที่ต้องอัพทั้งสองฝั่งเพราะว่า ถ้าเราอยากจะอัพอวตารอย่างเดียวอ่ะมันจะต้องเรียง skill พวกนี้ลงมาเพื่ออัพอวตาร
อ๋อโอเค
ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งเราจะต้อง run ลงมาจนถึง Iron Wall เอ้ยIron Will ครับ
ครับ
ขอครับ ซึ่ง Iron Will มันยังไม่ได้จำเป็นสำหรับ Pala ครับ Pala มันถึกอยู่แล้ว Iron Will ก็เลยไม่ได้จำเป็น ทีเนี้ยพอเราอัพ skill ฝั่งนี้ลงมาจนถึงอวตารมันเสียแต้มไปอัพพวก skill ทำ damage ครับ
อืมโอเคครับ
มันจะไอ้ skill ทำ damage เราจะไม่สามารถอัพได้เยอะมันจะเบาครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
ulti แล้วก็ใช่ครับสุดท้ายจะเป็น Conviction Aura ก็คือ buff แสงอัพมาสองครับ ก็คือเลเวลเต็ม
อืม โอเค
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันต่อที่ Crusader ครับผม
โอเคครับ Crusader ก็ตามนี้เลยครับ อัพได้อย่างละหนึ่ง อันนี้เป็น Just Power เป็น skill keyword หลักของ
ครับ
คลาสนี้เลยครับ Crusader
ครับ
เป็น skill ที่ทำให้คลาสนี้แรงเลยครับ ก็คือ Just Power เสร็จแล้วเป็น
อ๋อ
Judgment Hammer ก็คือ skill ปาค้อนครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเสา EX ครับ
อืม โอเคก็ประมาณนี้ นะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันต่อที่ตัว
ใช่
ไอ้ skill เชี่ยวชาญครับผม skill เชี่ยวชาญเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณก๊อฟskill เชี่ยวชาญ100เนี่ยจะเลือกอัพเป็น skill อะไรบ้างครับ
ถ้าเกิดว่า100ตอนนี้มัน90ใช่ไหมครับ
ครับอ่ะสมมติว่า100
90เราจะ สมมติว่า100ก็เพิ่มมาอีก skill หนึ่งผมก็จะอัพเป็น heal ครับ
อืมโอเคแล้วก็อีกสาม skill ไอ้ยอีกสี่
อัพเป็นฮิวใช่
skill เป็นอะไรบ้างครับ
ก็เป็น skill หลักๆที่ทำ damage ก็ Charge Bolt ครับ
ครับ
แล้วก็ Electric Smite
ครับผม
ปักเสาแล้วก็ buff ตีธรรมดา
อืมโอเคก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อการวน loop skill ของคุณก๊อฟบ้างผมเวลาคุณก๊อฟลง nest 4 nest 8เนี่ยสมมติว่าไอ golem ตัวนี้เป็นมังกรละกันสมมุติว่าเราเข้ามาปุ๊บ ตรงหน้าผาปุ๊บ เราเข้า nest ไปปุ๊บเราจะใช้ skill ยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้คุณก๊อฟโชว์วน loop skill สักรอบหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะเป็นการพูด skill ไปด้วยครับเดี๋ยวจัดไปเลยฮะ
โอเคได้ครับ เข้ามาปั๊บเราก็
buff ก่อน
ประมาณนี้ครับเราก็ตีธรรมดาแล้วก็วน skill ไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวอีกรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวคุณก๊อฟวิ่งไป
ใช่
re skill ก่อนครับ
โอเคได้ครับ
โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมขอเป็น ใช้ skill แบบช้าๆผมแล้วก็พูด skill ไปด้วยครับวนให้ผมสัก2รอบนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าคุณตะเกียบคุณก๊อฟกดอะไรบ้างผมบอกตามตรงว่าตะเกียบผมดูไม่ทันนะไม่รู้กดอะไรบ้าง <laughs> เผื่อ
<laughs> โอเคครับได้
ผู้เล่นใหม่เขามาเล่นตามแล้วก็เขาจะได้กดถูกครับว่าตะเกียบคุณก๊อฟกด skill อะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสัก2รอบ เชิญเลยครับ
โอเคครับได้ก็เริ่มเข้ามาเราก็จะ buff ด้วย buff ทำตีธรรมดาก่อนครับ
ครับ
ใช่ buff ตีธรรมดาทีนี้ buff ตีธรรมดาเราสามารถ buff ตั้งแต่ก่อนเข้าดันได้ครับ buff มันจะอยู่
ครับ
ทีนี้พอเข้าดันไปเราก็ buff แสงครับ
ครับ
Conviction Aura เสร็จแล้วตามด้วย Avatar
ครับ
เราก็กด Just Power ครับ
ครับ
แล้วก็ Lightning Sack
โอเค
Armor Break ครับ แล้วก็ Charge Bolt แล้วก็ Smite ครับ
ครับ
ปิดท้ายด้วยปักเสาครับ แล้วก็ตีธรรมดาวนวนวน skill ไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ ได้ครับ ประมาณนี้ครับผม
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคุณก๊อฟมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ใช่ครับ เทคนิคสำหรับการวน skill ก็ มันจะเข้า เชื่อมโยงกับเรื่อง suffix นะครับ อย่างอาวุธหลักเราทำ suffix light มาใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่เราก็จะต้องมีการวน skill ที่ถูกต้องนิดนึง เดี๋ยวผมจะบอกการทำงานของ
ครับ
skill Crusader นิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ buff Just Power เนื่องจากว่า skill เนี่ย มันจะเอา stat strength ที่เรามี 40% ไปเพิ่มเป็น M Attack
ครับ
แล้วก็เอา 40% ของ Int ที่เรามีไปเพิ่มเป็น P Attack ก็คือมันสลับกันนะครับ
อืม
Strength ไปเพิ่มเป็น M Int ไปเพิ่มเป็น P ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ใช่ครับ ก็วิธีกด เราจะต้องกดอวตารก่
ครับ
อนที่จะกด skill นี้ เพราะว่า
ครับ
อวตารมันจะเพิ่ม strength กับ Int เราบวก 300%หรือว่าคูณ
อืม
4
ครับผม
หรือว่าถ้าคิดง่ายๆก็คือคูณ 4 ใช่ครับ คูณ 4 เพื่อให้เราได้ค่า strength กับ int ที่มากที่สุดก่อน แล้วเราค่อยกด skill Just Power
อืม
เพื่อให้มันเอา strength กับ int 40%ไปเพิ่มเป็น P attack กับ M attack
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้
ก็ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสองแบบแล้วกัน อันนี้เราจะกดอวตารก่อน
ได้ครับ ครับ
ปั๊บ จะเห็นว่า strength กับ int เราเพิ่มมาเยอะมากแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเรากด Just Power อีกทีหนึ่งปั๊บ
อ๋อ
เห็นไหมครับ P attack กับ
โอเค
M attack มันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ใช่ครับ ตอนนี้
อ๋อ
P attack 15,000 M attack ประมาณ 14,000แต่ถ้าเรากด
ครับ
Just Power ก่อน เดี๋ยวรออวตารหมดสักแป๊บ
ได้
หนึ่งวิโอเค ถ้าเรากด Just Power ก่อนที่เรากดอวตารเราจะได้ P attack กับ M attack ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ เนี่ยเรากด
อืม
Just Power เรากดอวตาร เห็นไหมครับ จะเห็นว่าหายไปเยอะมาก
อ๋อโอเคต้องกดให้ถูกต้องนิดนึง
เพราะฉะนั้นเรา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะกดอวตารเพื่อให้ได้ค่า strength กับ int ที่มากที่สุดก่อน แล้วค่อยกด skill Just Power ใช่ครับ
อืมโอเคประมาณนี้
ทีนี้วิธีวน skill เราส่วนตัวผม หลังจากกดอวตารเสร็จแล้วก็ Just Power เสร็จผมจะเริ่มด้วย Lightning Zap เลยครับ
ครับ
บางคนก็จะเริ่มด้วย Armor Break ก่อน
ครับ
แต่สำหรับผม เนื่องจาก Suffix Light อ่ะ <laughs> ถ้าเราไปวนเริ่มด้วย Armor Break ก่อน บางที Armor Break มันติดแสงจาก Suffix มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ครับ
เก็ตแล้วครับ
ผมก็เลยเริ่มด้วย Lightning Zap เพื่อให้ อย่างน้อยๆให้แสงมันไปติดที่ Lightning Zap จะดีกว่าติดที่ Armor Break
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้ทำไมถึงต้องเริ่มด้วย Lightning Zap Lightning Zap เป็น skill ที่ ติด Electrocute 100% Electrocute คืออะไร Electrocute ก็คือทำให้มอนติดช็อต เมื่อมอนติดช็อตเราจะสามารถเจาะแสงได้
อืม
15%นี่คือ skill Lightning Zap
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ประมาณนี้
เราเปิดด้วย Lightning Zap แล้วก็ Armor Break Armor Break จะ เพิ่ม Physics Damage Increase ก็คือ 35%ใช่ครับ
อืมโอเคประมาณนี้
ทีเนี้ยพอ Lightning Zap มันติดช็อตไปแล้วอ่ะ ก็คือมันเจาะไปแล้ว 15%มันทำให้
ครับ
skill ต่อไปก็คือ Charge Bolt มันแรงขึ้นจากการที่เราเจาะ Lightning Zap ไปแล้วเนี่ยครับ Charge Bolt ใช่
อ๋อโอเคครับ
ทีเนี้ย Charge Bolt มันจะเจาะเพิ่มอีก 15%
ครับผม
ครับ แต่ว่า Charge Bolt จะไม่ได้เจาะจะไม่ได้ติดช็อต100%การทำงานของเจาะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมอนติดช็อต ถ้ามอนไม่ติดช็อตมันจะไม่เจาะ
อืม
15%ใช่
โอเค
ซึ่ง skill Charge Bolt มันไม่ได้ช็อต100%ใช่ครับเราก็เลยวนเป็น
อ๋อ
skill ที่สอง พอเรา Lightning Zap เสร็จปั๊บ Charge Bolt มันจะแรงขึ้นจากการที่เราเจาะ Zap ไปแล้ว เห็นไหมครับว่าพอใช้ Charge Bolt มันเจาะเพิ่มอีก มันจะทำให้ Smite เราแรงขึ้นไปอีก แล้ว Smite ก็เจาะเพิ่มอีก เนี่ยครับ Smite ติดช็อตจะเจาะเพิ่มอีก 15%แล้วก็ปักเสาเป็น
เจาะ
skill สุดท้าย
โอเคเจาะรัวๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็เจาะทั้ง3 skill ใช่ครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า Smite กับ Charge Bolt นี่ไม่ได้ติดช็อต 100%นะครับถ้าเกิดมันไม่ติดช็อตก็คือมันจะไม่ติดผลของเจาะ
ครับผม
skill ที่เจาะ
อ๋อ
100% จะมีแค่ Lightning Zap ใช่ครับ
อ๋อโอเค
นี่คือการวน skill ครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณก๊อฟได้Beyond
ใช่
นะครับคุณก๊อฟจะกดเป็น skill อะไรบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดว่าได้ Beyond เราก็จะเริ่มด้วย Avatar ครับ
อ่า
แล้วก็ Just Power
ครับ
เสร็จแล้วก็ Lightning Zap Armor Break แล้วผมก็จะต่อด้วย Smite เลยแล้วก็ปักเสา Charge Bolt แล้วก็ปักเสาแล้วก็ Smite แล้วก็ Charge Bolt แล้วก็ปักเสาวนอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ
อ๋อมันจะทันกันพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เราต้องดูด้วยว่า ผลของ Lightning Zap กับ Armor Break มันใกล้จะหมดหรือยังซึ่งมันจะโชว์อยู่ที่ใต้เลือดมอนคุณ ท็อปลองสังเกต
อ๋อ อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ
เห็นไหมครับ เราโชว์ ใช่ครับเราก็วนเสากับ Smite Charge Bolt ไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้ buff สองอันเนี่ยของ Lightning Zap กับ Armor Break มันใกล้จะหมดเราก็ค่อยใช้ Zap กับ Armor Break ใหม่
อืม
พยายามอย่าให้ buff ของ Zap กับ Armor Break มันหายไปในขณะที่เราใช้ Smite กับเสาไม่งั้นมันจะเบาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้เล่นแอบเล่นยากนิดนึงนะครับเนี่ย
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับก็อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการดู buff ข้างล่างเนี่ยว่ามันเจาะยังไง ปกติถ้าคนเล่นทั่วไปเปิดแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น buff ของเพื่อนใช่ไหมครับให้มันโชว์ buff ของเพื่อนแบบว่าเวลาเพื่อนเจาะอะไรมันก็จะโชว์ขึ้นที่ใต้มอนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ปกติผมจะไม่เปิดครับเพราะมันผมจะไม่รู้ว่า buff Armor Break ผมมันอยู่ตรงไหนแล้วก็
มันเยอะเกินใช่ไหมครับ
ช็อตใช่มันเยอะเกินผมจะมองไม่เห็นว่า Lightning Zap ผมมันเจาะไป10วิเนี่ยมันใกล้จะหมดหรือยัง Armor Break มันใกล้จะหมดหรือยังผมเลยไม่เปิดผมก็เลย ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพเต็มๆแล้วแบบว่า มองง่ายหน่อยก็แนะนำว่าให้เปิดแค่ของตัวเองจะดีกว่าใช่ครับเราจะมองเห็น
อืม กดเปิดปิดตรงไหนครับผม
ดีกว่า ใช่ เปิดปิด
น่าจะอยู่ตรงเกม
อันนี้ไม่
setting หรือเปล่า
น่าใช่น่าจะอยู่ น่าจะ game setting เนี่ยครับพวก
อ่า
stat เนี่ยครับ
ข้าง
stat bar ประมาณนี้
ข้างล่างใช่ไหมครับ
น่าจะ
ไอ้ party info หรือเปล่าอ๋ออ๋อโอเค
นี่ไงครับ party status party status ใช่
อ๋อ
party info ใช่ party info ใช่ใช่ครับใช่ตรงนี้แหละ
อ๋อเอาออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาออกมันก็จะเห็นแค่
ของเรา
info ของเราเห็นแค่ข้อมูลของเราเราก็จะดูง่ายหน่อย
โอเค
ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งใช่ครับ
โอเคครับ ก็วันนี้หวังว่าจะได้ข้อมูลกันไปอย่างครบถ้วนนะผมใครอยากเล่น Crusader สาย damage ครับ ก็เอาไปดูเป็นแนวทางกันได้นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมแอบรู้มานะครับผมว่าคุณก๊อฟเนี่ยก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันใช่ไหมครับผม
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวแนะนำช่องหน่อยครับผมช่องชื่อช่องอะไรครับ
ก็ฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับช่องชื่อ Holy Knight DN นะครับผมช่อง YouTube แล้วก็มีเพจ
อืม โอเคครับ
Facebook ด้วยครับชื่อเดียวกันเลยครับ Holy Knight DN
อ๋อ มีเพจด้วยโอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เป็นลิงก์เพจกับลิงก์ช่องไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะกันนะครับ เผื่อใครอยากไปติดตาม Crusader สาย damage นี้ก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็คุณก๊อฟก็มีไลฟ์ด้วยใช่ไหม แล้วก็ลงคลิปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเค ก็ไปติดตามกันได้นะครับผม คุณก๊อฟก็ทำช่องเหมือนกันไลฟ์ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคน
ครับผม
ได้นะครับผมก็วันนี้นะผมก็ขอบคุณคุณก๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่ามาอัดคลิปให้กับเรานะผมขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเค ก็วันนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ช่อง Trlive ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องคุณก๊อฟไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะวันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ